สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว lps กันนะ ถ้ามีเสียงอะไรก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าเราต้องฟังวิทยุ เพราะเราเป็นคน อิตาลีนะคะ ก็มาดู lps อย่างแรกกันเลย แล้วเราก็จะบอกชื่อมัน และเป็นบทละครอะไรด้วยนะ ก็มาดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็นรับบทเป็นแม่นะคะ ชื่อลิล่าค่ะ ก็จะ พ่อเราตั้งชื่อว่าลิล่านะแปลว่า น่ารักดี ถ้าใครคิดว่านี่ ที่กำลัง พูดอยู่มันเป็นวิทยุภาษาอิตาลีนะคะ เพราะพ่อเราเป็นคนอิตาลี ค่ะจะเป็น รับบทเป็นแม่นะคะ ชื่อลิล่าค่ะ ละครนะคะ ไปดูต่อไปกันเลยค่ะ รับบทเป็นพ่อนะ ค่ะนี่ก็คือหมาฮัสกี้รับบทเป็นพ่อนะคะ ก็จะมีอ c เซสซอรี่เป็นถ้วยรางวัล ค่ะ ต่อไปไปดู อันนี้ชื่อฮัสกี้แล้วกัน แล้วก็รับบทเป็นพ่อ นะ แล้วก็จะมีเป็นอ c เซสซอรี่เป็นถ้วยรางวัล ต่อไปไปดูลูกกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็คือรับบทเป็นพี่สาวนะคะ พี่สาวคนโตนะ คือออกมาแล้วนะ ไปดูอย่างต่อไปกันเลย อ๋อชื่อของมันนะคะ ชื่อลิลลี่ค่ะ และส่วนแม่ก็ชื่อลิลล่ามันไม่เหมือนกันนะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็น lps เหมือนกันเนี่ย มันก็รับบทเป็น พี่ชายเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นน้องของ เจ้า ลิลลี่นะคะ ชื่อบอยค่ะ รับบทเป็นพี่ชายเหมือนกัน แต่มันเป็นน้องชายของอีกตัวนั้นนะ โอเค ไปดูต่อไปกันเลยค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ แต่มันตั้งไม่ค่อยได้ ที่จริงมันมีแบบเป็นรองเท้าด้วย แต่ว่า ไม่รู้หายไปไหน เป็น lps by Black เป็นเด็กนะคะ อันนี้ชื่อ บราวนี่ค่ะ ก็ รับบทเป็นน้องเหมือนกัน น้องนะคะก็จะเป็นน้องของพี่สาวคนโตกับพี่ชายนะคะ ก็ ที่จริงมันเป็นพี่กับน้อง ไปดูต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าเป็น lps หรือเปล่า แต่มันก็ใช่เหมือนกัน นี่ ตัวนี้เลย น่ารัก อันนี้เราได้ไข่อีสเตอร์ คงจะไม่ใช่ lps ต่อไปเข้าสู่ไม่ใช่ lps แต่ว่ามาเป็นละครเหมือนกันนะคะ ก็จะมีแบบ เป็นสัตว์เลี้ยงก็มีมาดูแบบสัตว์เลี้ยงกันเลย สัตว์เลี้ยงนะคะ ก็จะไม่ใช่ lps ก็เป็นแมวนะ ไปดูต่อไปกันเลยเป็นคนรับใช้สองคน คงจะรู้นะว่าเป็นคิตตี้ นี่เลยเป็นคนรับใช้ คนรับใช้นะคะ เป็นคิตตี้เปิดตัวได้ด้วย นะต่อไปไปดูคนรับใช้คนที่สอง คนรับใช้คนที่สองสวยมากเลย ตอนนี้เลย ชึบ ยิ้มให้ดูด้วย นี่ ค่ะ บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวไปเจอรอบหน้านะ